บรรยากาศที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ตรงพุทธเกษตร ของวัดโปรดเกศเชษฐารามตอนนี้อาจารย์ ดรมหาสัญชัยกำลังบุกงานอย่างหนักเลย ปลูกหลายอย่าง ทั้ง ข้าวโพด มะเขือ ทั้งพริกญาติโยม โซนนี้เป็นโซนที่ ญาติโยมจะชอบมาก เป็นโซน เอื้ออาทร ญาติโยม ต้องการอยากจะ นำพืช ผักสวนครัวของทางวัดไปทานก็เชิญได้นะ ก็ทำเพื่อ เรียกว่าเป็นจุด นัดพบของญาติโยมวัดโปรดเกศนะ เป็นการออกกำลังกายของพระด้วยแล้วก็ท่านก็ สงเคราะห์ญาติโยมด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อนะ โดยจะพาญาติโยมมาชมห้อง เก็บของวัดโปรดเกศสร้างสามปีของเพียบเลยญาติโยม ท่านก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะนี่นะ เครื่องไม้เครื่องมือเพียบเลย ขอบคุณญาติโยมที่ถวายมานะ ส่วนใหญ่ก็ญาติโยมก็ถวายมา อนุโมทนากับญาติโยม ให้พืชมาให้พืชผักสวนครัวมาปลูกเยอะเลยเนี่ย กำลังสแตนบายไว้รอปลูกก็มีเยอะๆ ก็พาญาติโยมมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะวันนี้วันที่สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เอ้ยหกสิบห้าจะพูดพศผิดอยู่เรื่อยญาติโยมนะ ทางด้านโน้นก็จะเป็น มหาพีกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ได้จะให้ญาติโยมชม ก็เป็นชั่วโมงทำงานของพระวัดโปรดเกศตอนเย็นๆนั่นคือมหาพี เจ้าวาดกำลังรับแขกทางด้านนี้ เห็นมีรถมาเพิ่มหนึ่งคันสีดำๆ เจอนาบริเวณวัดโปรดเกศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีชมหน้าแบบนี้อีกสิบปีไม่แน่ชมหน้าอาจจะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราควรเก็บ ประวัติศาสตร์แต่ละ ระยะระยะเอาไว้ให้ญาติโยม อนุชนรุ่นหลังได้ชมกัน